ดูอย่างไรว่าใครเป็นพุทธแท้พุทธเทียม ร.ลิ่วเฉลิมวงศ์ อ่านโดย นานา ดูอย่างไรว่าใครเป็นพุทธแท้พุทธเทียม การฟังข่าวต่างๆในโลกยุคปัจจุบัน คุณเคยด่วนตัดสินใครว่าเป็นพุทธแท้หรือพุทธเทียมหรือเปล่า แล้วอย่างตัวเลือกข้างล่างนี้ล่ะ ตัวเลือกไหนคือพุทธแท้ กอไก่ พวกที่กินมังสวิรัติ ขอไข่ พวกวัดพระธรรมกาย คอควาย พวกที่รดน้ำมนต์ เจิมรถ ดูฤกษ์ยาม ดูดวง สะเดาะเคราะห์ งองู พวกชอบเครื่องรางของขลัง จอจาน พวกวัดป่า ชอชิง พวกที่เชื่อว่านิพพานเป็นอัตตา ชอช้าง พวกที่เชื่อว่านิพพานเป็นอนัตตา สอโซ่ พวกที่ช่วยกันล้างป่าช้า กินเจ ชอกระเชอ ถูกทุกข้อ จะเห็นว่าขนาดการนับถือศาสนาพุทธในประเทศไทย เราเองยังมีแนวทางปฏิบัติหลายสายมาก ซึ่งแต่ละสายก็เชื่อมั่นอย่างสุดโต่งว่า แนวทางของตัวเองถูกต้องที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะตัดสินว่าใครเป็นพุทธแท้หรือพุทธเทียมไปแล้ว ผู้เขียนก็อยากให้ลองตัดสินใหม่ เพราะหลังจากอ่านบทความนี้จบ คุณอาจค้นพบความคิดใหม่ ที่นอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ในใจตอนนี้ไปเลยก็ได้ ทุกวันนี้แม้คนไทยเราจะแตกแยก เกลียดชังกันเพิ่มขึ้น ด้วยการกล่าวหากันว่า ใครเป็นพุทธแท้ พุทธเทียม แต่คนทั้งสองพวกนี้ก็มีความเห็นตรงกัน คือเชื่อว่า ศาสนาพุทธ สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ คือพุทธแท้แน่นอน จนกระทั่งก่อนสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่3ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือเกิดการแบ่งนิกายครั้งแรกออกไปเป็นนิกายเถรวาทกับนิกายมหาสังคิกะ รูปที่1 การแบ่งนิกายครั้งแรกในยุคอินเดียโบราณ และต่อมาทั้งสองนิกายนี้ต่างก็แยกนิกายย่อยออกไปอีกมากถึง 18-20 นิกาย ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าตกใจเลยทีเดียว รูปที่2 และเมื่อการเวลาผ่านไปก็เกิดนิกายใหม่ขึ้นมาอีก คือนิกายมหายาน แล้วพวกมหายานก็เหมารวม เรียกนิกายทั้ง 18-20 นิกายที่เกิดขึ้นแล้วว่า หินยาน รูปที่ 3 การแบ่งนิกายใหม่หลังจากเกิดมหายานขึ้น แต่ต่อมาทั้ง 18-20 นิกายนี้ได้ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ จนเหลือแต่นิกายเถรวาทเท่านั้น จนกระทั่งยุคปัจจุบัน หลังจากองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกจัดประชุมนานาชาติ ณ ประเทศศรีลังกา เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 มีการเสนอให้ใช้คำว่า เถรวาท แทนคำว่า หินยาน จุดนี้เลยทำให้คนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ เข้าใจผิดไปว่า พุทธศาสนามีแค่สองนิกาย คือเถรวาทกับมหายาน รูปที่ 4 การแบ่งนิกายในยุคปัจจุบัน จากการที่คำสอนในพระพุทธศาสนาผ่านร้อนผ่านหนาวมานานถึง 2,600 ปี และถูกโค่นล้มทำลาย เปลี่ยนแปลงแตกนิกายออกไปเป็นจำนวนมาก จนน่าตกใจ แถมยังเกิดการยุบ การหายไป หรือเกิดนิกายขึ้นมาใหม่ อย่างโชคโชนมาก กว่าจะตกทอดมาถึงเรา ถามจริงๆเถิด ณ จุดนี้เราแน่ใจได้อย่างไรว่า แนวทางปฏิบัติที่เรานับถืออยู่เป็นพุทธแท้ดั้งเดิม หรือเราได้หลงปฏิบัติตามคำสอนที่ผิดเพี้ยนมาจากนิกายไหนในอดีตหรือไม่ แต่ทุกวันนี้คนไทยจำนวนน้อยที่คิดถึงประเด็นนี้ แล้วที่สำคัญ คนไทยส่วนใหญ่ศึกษาพระพุทธศาสนาแต่เพียงผิวเผิน แล้วสรุปหลักธรรมจากสิ่งที่คิดเองเออเอง โดยเอาสิ่งที่ฟังเข้ามาผสมลงไป เช่น เชื่อว่าใครกินเนื้อสัตว์คือพวกไม่เคร่งศาสนา แต่พอมาศึกษาข้อมูลจริงๆ จากพระไตรปิฎกก็พบความจริงที่ต้องผงะว่าคำสอนเรื่องการห้ามกินเนื้อสัตว์ ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เป็นคำสอนของพระเทวทัต ลองไปอ่านเรื่องวัตถุห้าที่พระเทวทัตทูลขอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือความเชื่อที่บอกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างวัดเล็กๆ สมถะสมถะ แต่พอมาดูข้อมูลจากพระไตรปิฎกกลับพบว่าทั้งนางวิสาขา ทั้งอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และทั้งอัปราชิต อดีตชาติของโชติกะเศรษฐี สร้างวัดในพุทธกาลไว้ใหญ่โตอลังการมาก แล้วพอสร้างเสร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงจำพรรษาที่วัดใหญ่โตอลังการนั้น แล้วใช้วัดนั้นเพื่อรวมคนให้เยอะที่สุด เพื่อจะได้สั่งสอนเผยแผ่ศาสนาไปให้มากที่สุด จากข้อมูลตรงนี้เราจะบอกว่าพระไตรปิฎกผิด หรือเพราะเราเชื่อกันมาแบบผิดๆ โดยไม่ได้ศึกษากันแน่ หรืออย่างคำสอนเรื่องการทำบุญก็เหมือนกัน ปัจจุบันเชื่อว่าอย่าไปทำเยอะ การทำบุญจนหมดตัวถือว่าผิด ซึ่งถ้าการทำบุญจนหมดตัวผิดจริง ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงลงทุนถึงขนาดพยายามเทศจุเลกสาดกพราหมณ์ผู้ยากจนมาก ตั้งแต่หัวค่ำจนเกือบถึงเช้า เพื่อให้จุเลกสาดกพราหมณ์ยอมเอาผ้าเก่าๆที่มีเพียงผืนเดียว สละมาทำบุญถวายพระองค์ ทั้งๆที่การทำบุญครั้งนั้นของจูเลกสาดกพราหมณ์จัดว่าหมดตัวเลยทีเดียว ตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่า เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากได้ผ้าเก่าๆที่ใช้แล้วของพราหมณ์หรือ เปล่าเลย แต่เป็นเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสงสารที่พราหมณ์ยากจนมาก ทรงอยากให้พราหมณ์ได้บุญใหญ่ที่มีกำลังมากพอที่จะบันดาลให้ชีวิตของพราหมณ์พ้นจากความยากจนให้ได้ และหากศึกษาให้ลึกไปกว่านั้น เราอาจตกใจเพิ่มขึ้น เพราะขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ท่านยังทรงทุ่มเททำบุญบริจาคทานอย่างยิ่งยวด ถึงขนาดสละชีวิตในหลายชาติมายังนับไม่ถ้วน อีกทั้งในชาติที่เป็นพระเวสสันดร ก็ถึงขนาดบริจาคบุตรและภรรยาเลยทีเดียว จากการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสละชีวิตเป็นทาน หรือบริจาคแม้กระทั่งบุตรและภรรยา หรือที่พระองค์ทรงเทศให้จูเลกสาดกพราหมณ์ ยอมทำบุญจนไม่เหลือสมบัติแม้ชิ้นสุดท้าย ก็แสดงว่าความเชื่อที่บอกว่าการทุ่มเททำบุญเยอะเป็นสิ่งผิด ก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จะเห็นว่าความเชื่อที่คนส่วนใหญ่ในสังคมไทยเชื่อถือ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือตรงตามพระไตรปิฎกเสมอไป ซึ่งความเชื่อประเภทนี้มีอยู่มากเสียด้วย เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ หลายคนคงเกิดคำถามต่อว่า อ้าว แล้วในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานไปตั้ง 2,500 กว่าปีแล้ว เราจะต้องทำอย่างไร ถึงจะได้เรียนรู้ธรรมะสายที่เป็นพุทธแท้จริงๆ หรือใกล้เคียงความเป็นพุทธแท้มากที่สุดล่ะ ณ จุดนี้ไม่ใช่เรื่องยากนัก เพราะทั้งพระสายปริยัติและปฏิบัติ รวมถึงนักวิชาการทางพุทธศาสนาทั่วโลก ต่างยืนยันเป็นเอกฉันท์แล้วว่า ข้อมูลและคำสอนในพระไตรปิฎกเป็นสิ่งที่เชื่อได้สูงสุดในยุคนี้แล้ว ดังนั้นไม่ว่าเราจะไปนั่งสมาธิวัดไหน นับถือสายไหน ก็เอาที่สบายใจแล้วถูกจริตกับเราได้เลย แต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำเพิ่มขึ้นก็คือ ต้องอ่านและศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่ไปด้วย แล้วเราก็จะตอบตัวเองได้ว่าคำสอนที่เรารับรู้มานั้นถูกบิดเบือนหรือไม่ด้วยตัวของเราเอง การที่ผู้เขียนยกข้อมูลมาแบบนี้ ไม่ได้จงใจจะมาเปลี่ยนความคิดใครให้เชื่อใดๆทั้งหมด แต่สิ่งที่ผู้เขียนต้องการให้เกิดขึ้นก็คือ เราอย่ามัวมาทะเลาะ โจมตี ว่าร้ายกัน อย่างเอาเป็นเอาตาย เรื่องพุทธแท้พุทธเทียมเลย อย่าไปคิดว่าพุทธศาสนาที่ต่างสายจากที่เรานับถือสอนผิด หรือกล่าวว่าเขาเป็นสัทธรรมปฏิรูป หรือเป็นลัทธิ แล้วบอกว่าของตัวเองเป็นพุทธแท้ เพราะในเมื่อไม่มีใครสักคนได้ไปฟังคำสอนจากพระโอษฐ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง แล้วก็ไม่รู้ในสิ่งที่เกิดในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ทั้งหมด อีกทั้งพุทธแท้จริงๆ เขาก็จะไม่ว่าใครด้วย พุทธแท้ย่อมทำตามโอวาทปาติโมกข์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน คืออนุปวาโท การไม่ว่าร้ายกัน และพุทธแท้ก็ควรรีบหันมาประพฤติธรรมจนหมดกิเลส ด่วนที่สุด ในเมื่อทุกวันนี้สังคมไทยเจอเรื่องราวอะไรร้ายๆ จนบอบช้ำกันมามากพอแล้ว ดังนั้นจะดีกว่าไหม คือไม่ว่าใครจะนับถือพุทธสายไหน เมื่อเขาปฏิบัติตามความเชื่อนั้นแล้ว เกิดความสุข ไม่เดือดร้อนใคร ก็แล้วแต่เขาเถิด มันเป็นสิทธิ์ของเขา เราไม่ควรมุ่งโจมตีกัน แต่ควรนำจุดเด่นของพุทธแต่ละสายมาพัฒนาจิตใจคนในประเทศ ให้พบความสงบร่มเย็นที่แท้จริง เหมือนศาสนาพุทธหลายสายในประเทศไต้หวัน ที่แม้จะแตกต่างกันมาก แต่ก็เอาจุดเด่นที่ดีของแต่ละสายมาเสริมกัน จนคนพุทธที่นั่นอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกนั่นเอง จบบริบูรณ์